สวัสดีครับ พบกันกับช่องพาบวกที่เราจะพาท่านบวกกันไปในทุกวัน วันนี้ก็มี ห้า คู่ที่น่าสนใจ ที่ผมนำมาฝากทุกท่านอย่างเช่นเคย ก่อนที่จะไปรับฟัง ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานกันด้วยนะครับ มาเริ่มกันกับคู่แรกของเรากันครับ กับศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เบิร์นลี่ย์พบกับลิเวอร์พูลแข่งขันกันเวลา สอง ทุ่มครับ สถิติการพบกัน H to H ย้อนหลัง ห้า นัด ลิเวอร์พูลเหนือกว่าชัดเจน ชนะรวด ห้า นัดหลังสุดที่เจอกันครับ ส่วนฟอร์มการเล่น ห้า นัดล่าสุดของเบิร์นลี่ย์แพ้แมนยูไนเต็ด สองต่อ สาม พรีเมียร์ลีก ชนะดาร์บี้เคาน์ตี้ สองต่อ หนึ่ง ลีกคัพอังกฤษ ชนะซันเดอร์แลนด์ สองต่อ ศูนย์ พรีเมียร์ลีก แพ้สเปอร์ สามต่อ ศูนย์ พรีเมียร์ลีก แพ้ลาซิโอ ศูนย์ต่อ หนึ่ง กระชับมิตร ส่วนฟอร์มการเล่น ห้า นัดล่าสุดของลิเวอร์พูล ชนะอาร์เซนอล หนึ่งต่อ ศูนย์ พรีเมียร์ลีก ชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ สามต่อ สอง พรีเมียร์ลีก ชนะนอริชซิตี้ สี่ต่อ สอง พรีเมียร์ลีก แพ้คริสตัลพาเลส สามต่อ สอง จุดโทษ คอมมูนิตี้ชิลด์ชนะแอตเลติโกมาดริด สามต่อ สอง กระชับมิตร เปิดราคาต่อรอง ลิเวอร์พูลต่อลูกครึ่ง เบิร์นลี่ย์ใช้ระบบ สี่ สี่ สอง เน้นเกมรับตั้งโซนและรอสวนกลับ ใช้กองหน้า สอง ตัว พยายามกดดันแนวรับคู่แข่ง เกมในบ้านได้เปรียบเล็กน้อย แต่แนวรับยังหลวมและเสียประตูง่าย จุดแข็งคือเกมลูกกลางอากาศ แต่เกมรุกขาดความเฉียบคม คีย์แมน เจโรดิเกส ความเก๋าและการเข้าทำในเขตโทษ ส่วนลิเวอร์พูลใช้ระบบ สี่ สาม สาม เดินเกมรุกเต็มกำลัง ใช้ปีกความเร็วสูงคอยเจาะริมเส้น และกองหน้าตัวเป้าเป็นตัวจบสกอร์ ฟอร์มกำลังแรง เกมรุกจัดจ้านทั้งซ้ายขวา เพรสซิ่งเร็ว จุดแข็งคือการเข้าทำที่หลากหลาย จุดอ่อนคือเกมรับยังเปิดพื้นที่ให้คู่แข่งสวนได้ คีย์แมน โมฮัมเหม็ดซาลาห์ ความเร็วและการจบสกอร์ ดาร์วินนูนเยส ตัวเป้าในเขตโทษ สำหรับคู่นี้ผมให้ไปลิเวอร์พูลเกมรุกจัดจ้านครับ และมาต่อกันกับคู่ วี ไอ พี กับศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษแมนซิตี้พบกับแมนยูไนเต็ดแข่งขันกันเวลา สี่ทุ่มสามสิบ ครับ สถิติการพบกัน H to H ย้อนหลัง ห้า นัดแมนซิตี้ชนะ สาม นัด และแมนยูชนะ สอง นัดครับ ส่วนฟอร์มการเล่น ห้า นัดล่าสุดของแมนซิตี้แพ้ไบรตัน หนึ่งต่อ สอง พรีเมียร์ลีก แพ้สเปอร์ ศูนย์ต่อ สอง พรีเมียร์ลีก ชนะวูฟส์ สี่ต่อ ศูนย์ พรีเมียร์ลีก ชนะปารีส สามต่อ ศูนย์ กระชับมิตร เสมออัลอิตติฮัด สองต่อ สอง ฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพ ส่วนฟอร์มการเล่น ห้า นัดล่าสุดของแมนยูไนเต็ด ชนะเบิร์นลี่ย์ สามต่อ สอง พรีเมียร์ลีก เสมอคริมสบี้ทาวน์ สองต่อ สอง ลีกคัพ เสมอฟูแล่ม หนึ่งต่อ หนึ่ง พรีเมียร์ลีก ชนะอาร์เซนอล หนึ่งต่อ ศูนย์ พรีเมียร์ลีก เสมอฟิออเรนติน่า หนึ่งต่อ หนึ่ง กระชับมิตร เปิดราคาต่อรองแมนซิตี้ต่อครึ่งควบลูก แมนยูไนเต็ดใช้ระบบ สี่ ส สามหนึ่ง แพ็กกลางแน่นใช้จังหวะสวนกลับ เล่นเน้นรัดกุม เกมรับยังมีช่องโหว่ แต่จุดแข็งคือเกมสวนกลับเร็วจากแรชฟอร์ดและบรูโน่ที่สร้างสรรค์โอกาสได้ดี คีย์แมนหลักบรูโน่แฟร์นันเดสแรชฟอร์ดโฮยลุน ส่วนแมนซิตี้ใช้ระบบ สี่ สาม สาม ครองบอลเจาะริมเส้น ใช้ฮาลันยืนหน้าเป้า เกมรุกยังไว้ใจได้ โดยเฉพาะฮาลันและเดอบรอย จุดอ่อน เกมรับหลุดง่ายเวลาคู่แข่งสวนกลับ จุดแข็ง คุมเกมแดนกลางได้เหนือกว่า เกมรุกจบสกอร์เฉียบขาดเมื่อเจอทีมใหญ่ คิดว่าคู่นี้จบที่สกอร์เท่าไหร่ ลองพิมพ์มาทายกันได้นะครับ ท่านใดสนใจทีเด็ดขอรับได้ในกลุ่มเลยนะครับ แอดไลน์เพื่อเข้ากลุ่ม มาพูดคุยเรื่องบอลเชียร์บอลกันได้ครับ และมาต่อกันกับคู่ที่ สาม กับศึกบุนเดสลีกาเยอรมัน สังเผาลีพบกับเอาก์สบวก แข่งขันกันเวลาสองทุ่มสามสิบ ครับ สถิติการพบกัน เอช ทู เอช ย้อนหลัง ห้า นัด เอาก์สบวกชนะ สอง นัด สังเผาลีชนะ หนึ่ง นัด และทั้งคู่เสมอ สอง นัดครับ ส่วนฟอร์มการเล่น ห้า นัดล่าสุดของซังเปาลี เสมอโอเลสไทคิว หนึ่งต่อหนึ่ง กระชับมิตร ชนะฮัมบูร์ก สองศูนย์ บุนเดสลีกา เสมอโบรุเซียดอร์ทมุนด์ สามต่อสาม บุนเดสลีกา เสมอไอน์ทรัคนอร์ทออเดอร์สเตด ศูนย์ต่อศูนย์ เด เอฟ เบ โพคาน ชนะเวโรนา หนึ่งต่อศูนย์ กระชับมิตร ส่วนฟอร์มการเล่น ห้า นัดล่าสุดของเอาก์สบวก แพ้ครอยเทอร์เฟือร์ด หนึ่งต่อสอง กระชับมิตร แพ้บาเยิร์นมิวนิก สองต่อสาม บุนเดสลีกา ชนะไฟรบวก สามต่อหนึ่ง บุนเดสลีกา ชนะเซเลเซอร์ เอฟ ซี สองต่อศูนย์ เด เอฟ เบ โพคาน แพ้ซันเดอร์แลนด์ ศูนย์ต่อหนึ่ง กระชับมิตร เปิดราคาต่อรองสังเผาลี ต่อปอเอาส์บวก ใช้ระบบ สี่ สี่ สอง เกมสวนกลับอันตราย ตัวริมเส้นเร็วคีแมน แอร์เมดินเดมิโรวิช ศูนย์หน้าตัวเก่ง ฟอร์มกำลังมา จุดอ่อนเกมรับหลุดง่าย แพ้ประตูบ่อยในครึ่งหลัง จุดแข็งเกมรุกมีทีเด็ดจากการโต้กลับเร็ว ส่วนสังเผาลีใช้ระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เกมรับเหนียวแน่นในบ้าน มีวินัยในการยืนโซน คีแมน โยฮันเนส เอเกชไตน์มิดฟิลด์คุมเกม จุดอ่อนเกมรุกยังขาดความคม แม้ครองบอลได้เยอะ จุดแข็งเกมในบ้านแข็งแกร่ง แพ้ยาก สำหรับคู่นี้ผมให้ไปเอาก์สบวก เกมรุกน่ากลัว มีตัวจบสกอร์คมครับ และมาต่อกันกับคู่ที่ สี่ กับศึกบุนเดสลีกาเยอรมันมึนเช่นกลัดบัคพบกับแวเดอร์เบรเมน แข่งขันกันเวลาสี่ทุ่มสามสิบ ครับ สถิติการพบกัน เอช ทู เอช ย้อนหลัง ห้า นัด กลัดบัคชนะ สอง นัด เบรเมนชนะ หนึ่ง นัด และทั้งคู่เสมอกัน สอง นัดครับ ส่วนฟอร์มการเล่น ห้า นัดล่าสุดของมึนเช่นกลัดบัคชนะชาลเก้ ศูนย์สี่ สองต่อศูนย์ กระชับมิตร แพ้สตุตการ์ด ศูนย์ต่อหนึ่ง บุนเดสลีกา เสมอฮัมบูร์ก ศูนย์ต่อศูนย์ บุนเดสลีกา ชนะแอตลาสเดลเมนฮอส สามต่อสอง เด เอฟ เบ โพคาว เสมอเบรนท์ฟอร์ด สองต่อสอง กระชับมิตร ส่วนฟอร์มการเล่น ห้า นัดล่าสุดของแวเดอร์เบรเมน เสมอเลเวอร์คูเซน สามต่อสาม บุนเดสลีกา แพ้แฟรงก์เฟิร์ต หนึ่งต่อสี่ บุนเดสลีกา แพ้มึนเช่นกลัดบัค ศูนย์ต่อหนึ่ง บุนเดสลีกา แพ้อูดิเนเซ่ หนึ่งต่อสอง กระชับมิตร แพ้อูดิเนเซ่ ศูนย์ต่อหนึ่ง กระชับมิตร เปิดราคาต่อรองกลัดบัคต่อครึ่งลูก เบรเมนใช้แผน สาม ห้า สอง เน้นเกมโต้กลับเร็ว มีคู่หัวหอกดักกลาส บวกฟูครุกเป็นตัวความหวัง เกมสวนกลับอันตราย แต่เกมรับหลวม เสียประตูเยอะ โดยเฉพาะเวลาเจอทีมใหญ่ ส่วนกลัดบัคใช้แผน สี่ สอง สาม หนึ่ง ใช้เกมรุกจากริมเส้นและการเชื่อมบอลแดนกลาง คีย์แมนคือมาคุสตูราม ที่มีความเร็วและการจบสกอร์เฉียบคม เกมรุกดุดันยิงได้ต่อเนื่อง แต่เกมรับยังมีปัญหาเสียประตูง่ายสำหรับคู่นี้ผมให้ไปสูง เกมนี้เปิดแลกยิงกันสนุกแน่นอนครับ และมาถึงกับคู่สุดฉายกับศึกลาลิกาสเปน บาร์เซโลนาพบกับบาเลนเซีย แข่งขันกันเวลาตีสองครับ สถิติการพบกัน เอช ทู เอช ย้อนหลัง ห้า นัด บาร์เซโลนาชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง บาเลนเซียยังไม่เคยชนะครับ ส่วนฟอร์มการเล่น ห้า นัดล่าสุดของบาร์เซโลนา เสมอราโยบาเยกาโน หนึ่งต่อหนึ่ง ลาลิกา ชนะเลบันเต้ สามต่อสอง ลาลิกา ชนะมายอร์กา สามต่อศูนย์ ลาลิกา ชนะโคลน ห้าต่อศูนย์ กระชับมิตร ชนะแดด เอฟ ซี ห้าต่อศูนย์ กระชับมิตร ส่วนฟอร์มการเล่น ห้า นัดล่าสุดของบาเลนเซีย ชนะเคตาเฟ่ สามต่อศูนย์ ลาลิกา แพ้โอซาซูน่า ศูนย์ต่อหนึ่ง ลาลิกา เสมอเรอัลโซเซียดาด หนึ่งต่อหนึ่ง ลาลิกา ชนะโครโน สามต่อศูนย์ กระชับมิตร แพ้มึนเช่นกลัดบัก ศูนย์ต่อสอง กระชับมิตร เปิดราคาต่อรองบาร์เซโลนาต่อลูกครึ่งควบสอง บาเลนเซียเจอบาร์ซ่า ห้า นัดหลังสุดไม่ชนะเลย ใช้แผน สี่ สอง สาม หนึ่ง เพิ่งชนะมาเกมล่าสุด แต่การเล่นนอกบ้านยังไม่น่าไว้ใจ คีย์แมน อูโกดูโร อันเดรอัลเมดา กายา จุดอ่อน รับลึกแล้วมักเสียประตูช่วงท้าย จุดแข็ง เกมสวนกลับมีที่เด็ดจากกองหน้า ส่วนบาร์เซโลนาใช้แผน สี่ สาม สาม ฟอร์มในลีกยังคงโหด โดยเฉพาะแนวรุกที่กำลังมั่นใจจากเลวานดอฟสกี้และเปดรี จุดอ่อน แนวรับยังมีช่องโหว่โดนโต้กลับง่าย จุดแข็งเล่นในบ้านได้เปรียบชัดเจน เกมรุกดุดัน ยิงประตูได้หลากหลาย สำหรับคู่นี้ผมให้ไปบาร์เซโลนา รูปเกมน่าจะเป็นเจ้าบ้านบุกกดดันตั้งแต่ต้น และมีโอกาสยิงขาดตามราคาครับ มาสรุปแนวทางของวันนี้กันครับ คู่แรกผมให้ไปลิเวอร์พูลเกมรุกจัดจ้านครับ คู่ที่ สอง เป็นคู่ วี ไอ พี สำหรับท่านใดสนใจทีเด็ดคู่นี้และกิจกรรมแจกรางวัล แอดไลน์เพื่อเข้ากลุ่มได้เลย มาพูดคุยเรื่องบอลเชียร์บอลกันได้ครับ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายครับ คู่ที่สามเอาก์สบวก เกมรุกน่ากลัว มีตัวจบสกอร์คมครับ คู่ที่ สี่ ผมให้ไป สูง เกมนี้เปิดแลกยิงกันสนุกแน่นอนครับ คู่ที่ ห้า ผมให้ไปบาร์เซโลนารูปเกมน่าจะเป็นเจ้าบ้านบุกกดดันตั้งแต่ต้น และมีโอกาสยิงขาดตามราคาครับสำหรับคืนนี้เชียร์ทีมไหน คอมเมนต์บอกกันก่อนครับ จบกันไปกับการวิเคราะห์เจาะลึกเกมวันนี้ หวังว่าแนวทางของเราจะช่วยให้คุณวางแผนได้แม่นยำยิ่งขึ้น ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้กดติดตามไว้เลยครับ เพราะเราจะไม่พลาดทุกคู่เด็ด ทุกมุมมองก่อนเกม เจอกันใหม่คลิปหน้ากับพาบวกบอลเต็ง วิเคราะห์บอลเข้มทุกวัน